อกหัก ให้ตาย เธอ คงไม่รู้หรอก เพราะว่า รักที่เธอบอกหลุดออกมา จากใจ ที่เพลอ ปล่อยฉันลงพลันอยู่กับคำว่าฉันรักเธอ รู้ตัวว่าโดนรักเธอ เมื่อตอนเธอ เดินทิ้งไป ห่างไกลเขา ความเหงา ก็เลยบังตา และฉันบังเอิญเดินฝ่า เข้ามาเจอวันเธอ อ่อนไหว คนที่ ไม่เคยก็ได้รักคนที่เผลอใจ พอเขากลับมาชิดใกล้ ฉันจึงกลายเป็นเพียงส่วนเกิน อยู่แบบซ้ำๆลบกับการลืมไม่ได้ ขอ ความเป็นธรรมจากใคร ในเมื่อเธอตั้งใจ มา ลืมก็ยากรักก็ช้ำเจ็บก็เจ็บเกิน วันนี้จะต้องเผชิญ กับการใช้กรรม คำรัก อกหัก ให้ตาย เธอ คงไม่รู้หรอก คนที่คิดหาทางออก บอกควรขึ้นก็คงยากนัก จึงทำได้เพียง ส่งกระแส ใจมาทายทัก ว่าคนที่เธอเพลอรัก ยังไม่อยากให้เธอเพ้อ ลืม ฉันยืนตัวชา แทบช็อก พูดไม่ออกสุดใจ ทำก้าวจิตตกออกอาย ผู้คน เขายัง มองหมิ่น ฉันต้องยืนนิ่ง ก้มหน้า ปล่อยให้ น้ำตา ไหล ริน เขารักหรือ หลอกไม่บอกเรา ฉันโง่ เขลา จริงค่ะ น้ำตา ต้องหยด หมดปัญญา อยากตัด ปัญหา ให้สิ้น เสียดายรัก ครั้งแรก กลับต้องมาแตกสลาย ต้องกลายเป็นเหยื่อเพราะเชื่อผู้ชาย คิดแล้วไม่ไหว ทวิน ถ้าแผ่นดินตรงนี้ มีรอยแยก ดวงเก้า อยากแทรก แผ่นดิน
ขอบใจนะ ที่เจ้ามายินดีกับข้า ทำไมคุ้นๆ เฮ้ย ฮะ พ่อหนุ่ม
ไอ้หนุ่ม ดาวดี ลูกพ่อ
ดาวดี
ดาวดี
เดี๋ยวดาวดีเดี๋ยวดาวดี ดาวดีดาวดี รอเขาเจ้าก่อน ดาวดี
ประคองดาว ตามดาวดีไป
ดาวดี ดาวดีมาหาข้าเถิดดาวดี
ขอได้รับความขอบคุณครับจากทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
ให้เวลาแล้วขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณศิลปินรับเชิญขอบคุณน้องญี่ปุ่นกับมนชนกขอบคุณ แล้วก็น้องโตโต้นะคะ
ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยค้นหาเวลาพบกัน ชั่วโมงนี้มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กัน เหมือนกับเดียวเดีย
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ว
สำหรับที่มาชม ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
อย่าลืมนะครับงานไหว้ครูของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับวันที่9ที่10
ลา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 ดวงเก้าคนลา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 ดวงเก้าขอลา
สวัสดีค่ะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ
สำหรับปีหน้านะครับ
คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพขอประทานอภัยนะครับ
พบกันใหม่ครับที่วัดสุวรรณเจดีย์จะเป็นวันที่เท่าไหร่จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ขอกราบขอบคุณครับคณะกรรมการคณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ติดต่อไว้ปีหน้านะครับ
คำพูดใดวาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ครับพี่น้องแฟนที่เคารพอย่าลืมนะครับวันไหว้ครูของทีมงาน ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับวันที่9และที่10สิงหาคมที่วัดท่ากาล้อง จัดงาน2 วัน 2 คืนนะครับโชคดีมีเงินใช้ จากทีมงานลิเก5ดาวดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
น้องนาย น้องนาย
อยู่หน้าเวทีผมทำเหมือนมีความสุข ทั้งที่ทุกข์ ท่วมทนล้นใจ ออกมา วันนี้แฟนสาวเข้าสู่ประตู วิวาห์ ต้องกลืนน้ำตาเก็บไว้ มิให้ไหล ริน บุพเพนำพา น้องมานั่งชมลิเก หลงมนต์เสน่ห์ เทใจให้น้องหมดสิ้น ฐานะของเราต่างกันราวฟ้า กับดิน พ่อแม่ยุพิน ดูหมิ่นขัดขวางเรื่อยมา อาชีพเต้นกิน รำกิน ต่ำต้อยเพียงดิน วินไม้ต้องบอกฟ้า ไม่มองดูเงา เขาเปรียบเราเป็นเช่นกา ถูกเยาะเย้ยมา หาทางให้เรา ห่างกัน พระเอกอกหัก ถูกรากรักไปลับตา ต้องนั่งบันนาวางท่าแสดงแข่งขัน หากเล่นไม่ดี น้องพี่อย่าเพิ่งว่ากัน เพราะใจผมนั้น หวั่นไหวห้ามไว้ไม่อยู่ อาชีพ